ตำนานพญานาค – เมื่อความเชื่อและความจริงบรรจบกันระหว่างสองโลก ณ ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี ว่าลึกลงไปใต้สายน้ำเชี่ยวแห่งนี้ คือเมืองบาดาล อาณาจักรของพญานาค ผู้เฝ้ารักษาสายน้ำและกฎแห่งศรัทธา คำว่านาคในภาษาสันสกฤต หมายถึงงูใหญ่ หรือสัตว์กึ่งเทพ ที่ปรากฏอยู่ในตำนานหลายประเทศทั่วเอเชีย อินเดีย ลาว กัมพูชา และแน่นอน ประเทศไทยของเราเอง ในพุทธศาสนาพญานาคถือเป็นสัตว์กึ่งเทพ มีฤทธิ์มาก ไม่ใช่ผี ไม่ใช่คน แต่ก็ไม่ใช่เทวดา เป็นผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากจนได้รับอนุญาตให้ปกป้องพระธรรมและศาสนา หนึ่งในเรื่องราวที่เล่าขานกันมากที่สุด คือมุจลินทนาคราช ผู้แผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าจากฝนในสัปดาห์ที่ 6 หลังตรัสรู้ ภาพพญานาคแผ่พังพานนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่เห็นได้ทั่วไปตามวัดไทย แต่ถ้าพูดถึงพญานาคในแง่ความเชื่อของชาวบ้าน แม่น้ำโขงคือสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นทางผ่านระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล มีความเชื่อว่ามีพญานาคชื่อศรีสุทโธนาคราช ประทับอยู่ ณ หนองคาย เมืองที่มีวังนาคินเป็นศูนย์กลางทุกปีในช่วงออกพรรษา ผู้คนจากทั่วสารทิศจะหลั่งไหลมาที่ริมโขงเพื่อเฝ้าดูบั้งไฟพญานาค ลูกไฟลึกลับที่ผุดขึ้นจากน้ำ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร บางคนว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่บางคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากพญานาค แสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าในวันสำคัญ นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายว่า บั้งไฟพญานาคอาจเกิดจากก๊าซมีเทนหรือฟอสฟีนที่สะสมใต้แม่น้ำแล้วลอยขึ้นมาจุดติดไฟเองเมื่อสัมผัสออกซิเจน แต่ไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ใดที่อธิบายได้ครบถ้วน เพราะบางปีบั้งไฟปรากฏเฉพาะบางจุด และบางปีก็ไม่ปรากฏเลย สำหรับชาวอีสานและลาว พญานาคไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ในตำนาน แต่เป็นผีบรรพบุรุษที่คอยคุ้มครองผู้คน จึงมีประเพณีบวงสรวงและศาลพญานาคให้เห็นตามวัดหรือริมแม่น้ำ ผู้คนที่ศรัทธามักตั้งจิตอธิษฐานขอพรเรื่องโชคลาภ การงาน ความรัก และมีหลายคนอ้างว่าเห็นพญานาคในนิมิต เป็นงูใหญ่สีทอง เขียว หรือขาว ซึ่งแต่ละสีมีความหมายต่างกัน เช่น ทองหมายถึงความมั่งคั่ง เขียวหมายถึงความเมตตาและการปกป้อง ขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และการบรรลุธรรม แม้เรื่องราวเหล่านี้จะดูเกินจริงในสายตาคนรุ่นใหม่ แต่ถ้าเรามองในเชิงวัฒนธรรม พญานาคคือตัวแทนของความกลัวและความเคารพต่อธรรมชาติ เป็นสัญลักษณ์ของน้ำที่ให้ชีวิต แต่ก็สามารถพรากชีวิตได้เช่นกัน คนโบราณจึงใช้ตำนานพญานาคเป็นเครื่องเตือนใจให้มนุษย์เคารพธรรมชาติ ไม่ล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และใช้ชีวิตด้วยความสำรวม ไม่ว่ามองในมุมความเชื่อหรือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เรื่องราวของพญานาคยังคงเป็นเส้นด้ายที่เชื่อมโยงความเชื่อกับความจริงเข้าด้วยกัน ทำให้ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่ายังคงเดินทางไปยังริมโขง เพื่อมองหาลูกไฟลึกลับที่ลอยขึ้นจากน้ำ พร้อมตั้งคำถามในใจว่า สิ่งที่เราเห็นนั้น คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือคือเสียงสะท้อนจากเมืองบาดาลกันแน่ นี่คือเรื่องราวของพญานาค ตำนานที่ไม่วันตายของสายน้ำ และความเชื่อของผู้คน